วันนี้มาคุยกันเรื่องคดีแพ่งกับคดีอาญานะ มันจะเป็นเรื่องที่เราได้ยินบ่อยมากเลยเวลาที่เราดูข่าวหรือเวลาที่เราฟังคลิปต่างๆ โดยเฉพาะฟังคลิปผมนี่แหละ จะได้ยินตลอดเลยว่าแบบคดีเนี่ยเรื่องเนี่ยทางแพ่งเป็นยังไงทางอาญาเป็นยังไงทางแพ่งจบไปแล้วทางอาญายังไม่จบ ถ้าสายอาชีพอื่นมาฟังก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมคลิปนี้มันกฎหมายจ๋าจังว่ายังกันนั่งเรียนกฎหมายอยู่ แต่มันจำเป็นจริงๆนะ คือถ้าไม่รู้เรื่องเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจข่าวอื่นอย่างไม่เข้าใจแบบถ่องแท้อะก็เลยต้องมาคุยเรื่องนี้กันก่อนเรื่องแพ่งกับเรื่องอาญาส่วนคนเรียนกฎหมายมาฟังอาจจะรู้สึกตรงกันข้ามนะว่าแบบทำไมเอาเรื่องง่ายๆแบบนี้มาพูดทำไมก็ใจเย็นๆนะให้เพื่อนๆสายอื่นเขาตามทันนิดนึงเขาจะได้ติดตามข่าวแล้วก็ทุกอย่างในช่องนี้อย่างมีอรรถรสมากขึ้นนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องแยกให้ได้ก่อนว่าคดีแพ่งเป็นยังไงคดีอาญาเป็นยังไงแล้วถ้าเราเห็นกฎหมายโผล่ขึ้นมาตัวนึงเราควรจะแยกให้ได้ว่ามันเป็นแพ่งหรือมันเป็นอาญาคือถ้าเป็นแพ่งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องสิทธิ แล้วก็หน้าที่ถ้าเป็นอาญาจะเป็นเรื่องความผิด แล้วก็โทษใจเย็นๆนะมันอาจจะดูฟังไม่ค่อยเข้าใจภาษากฎหมายนิดนึงแต่เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองในอีกไม่เกิน5นาทีสัญญาคือเวลาดูกฎหมายมันก็จะยาวเฟื้อยเลยแล้วก็จะดูไม่ออกว่าอันเนี้ยมันแพ่งหรือมันอาญาวิธีการที่ง่ายๆที่สุดนะก็คือดูที่ผลของกฎหมายนั้นๆแพ่งจะมีผลแบบหลากหลายมากเดี๋ยวค่อยไปดูกันแต่เดี๋ยวมาดูผลของอาญากันก่อนอาญาจะมีผลแค่5แบบเรียงตามหนักไปเบานะครับ ประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับ แล้วก็ยึดทรัพย์ถ้าผลเป็น5อย่างเนี่ยก็จะเป็นอาญาแต่ถ้าผลไม่ใช่5อย่างเนี่ยก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นแพ่งคือมันไม่ได้ดูง่ายแบบนี้เสมอไปนะแต่ว่าถ้าดูแบบเนี้ยมันจะได้สักประมาณ 80-90% แล้วส่วนไอ้กรณียากๆอีก 10% ที่มันเหลี่ยมใส่เราอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ให้พวกนักกฎหมายเขาดูไปผลของแพ่งที่เราคุ้นเคยกันคือเรียกค่าเสียหาย แต่มันจะมีผลแบบแปลกๆอีกเยอะเลยเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่าถ้าเราเห็นแบบนี้เราก็จะช็อกก่อนนะถ้าเราไม่ได้เรียนกฎหมายมานะครับว่าแบบแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเป็นแพ่งหรืออาญาแต่จากเทคนิคที่เรารู้ไปเมื่อกี้ว่าเราจะดูแค่ผลเราไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยเราดูแค่ผลก่อนมันก็จะง่ายขึ้นนะครับอันนี้เราลองมาดูกันว่าผลของกฎหมายข้อนี้คืออะไร ตึ๊ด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 เจอแล้วนี่คือผลของกฎหมายข้อนี้คือ บุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์บุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ไม่ได้อยู่ในโทษอาญา5อย่าง เพราะฉะนั้นเราก็มันก็น่าจะเป็นแพ่งนั่นแหละอันนี้ย้ำอีกครั้งนะว่ามันเป็นการดูแบบง่ายๆนักกฎหมายมาเห็นอาจจะด่าผมได้ว่าแบบมันชุยๆเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าดูแบบอย่างเงี้ยมันก็ได้ 8-90% แล้วนะครับเดี๋ยวเราดูแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ถ้าเราดูแบบนี้เป็นแล้วเดี๋ยวเราค่อย ไปเรียนรู้การดูแบบยากขึ้นจากคลิปต่อๆไปแต่คลิปนี้ขอเป็นแบบ101แล้วกันนะครับเป็นพื้นฐานไปก่อนนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยเป็นแพ่งนะครับไม่ได้เป็นอาญาเนาะเพราะว่าผลมันคือบุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ไม่ได้อยู่ใน5อย่างทีนี้ลองมาดูอันนี้นะครับเป็นอันต่อไปเหมือนเดิมยาวมากเลยกฎหมายมันชอบเป็นอย่างเงี้ยอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้จริงๆที่ผมเอามามันเป็นอันที่อ่านง่ายแล้วนะแต่มันก็ยังยาวแล้วก็อ่านยากอยู่ดี ก็อันนี้ดูผลนะครับผลก็คือผู้ที่ทำละเมิดต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนอันนี้ค่อนข้างชัดว่าผลคือจ่ายค่าเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นแพ่งไม่ได้เป็นอาญาเหมือนเดิมนะอันนี้เหมือนเดิมนะครับเราก็ดูที่ผลกันก่อนผลก็คือจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทอันนี้จะเห็นเลยว่าผลคือจำคุกแล้วก็ปรับนะครับก็เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องอาญาไม่ใช่แพ่งจะเห็นว่าถ้าเราจำมาแบบบางคนอาจจะเข้าใจแบบนี้มาก่อนก็คือถ้ามันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองมันจะเป็นแพ่งส่วนถ้ามันเป็นเรื่องแบบคอขาดบาดตายจะเป็นเรื่องอาญาถ้าเราเข้าใจอะไรมาแบบนั้นก็ขอให้ลืมมันไปนะครับแล้วก็มาดูผลแบบที่ผมบอกจะแม่นยำมากกว่าเพราะถ้าเราจำว่าเรื่องเงินเงินทองทองจะเป็นเรื่องทางแพ่งกฎหมายเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบเฮ้ยมันเป็นการเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปว่ะมันเป็นลักทรัพย์ว่ะมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองมันต้องเป็นแพ่งแน่เลยแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นอาญานะอย่างที่บอกนะครับต้องดูที่ผลนะครับต้องดูที่ผลในทางกลับกันถ้าเราไปจำแบบนั้นมาจะเห็นว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันแบบความเสียหายแก่ชีวิตแก่ร่างกายโอ้โหมันดูร้ายแรงมากมันต้องเป็นเรื่องอาญาแน่เลยก็จะพลาดไปนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่เป็นเรื่องทางแพ่งนะครับเพราะว่าเราดูผลเนี่ยจะเห็นว่าผลก็คือต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนนะไม่ใช่เรื่องทางอาญาที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าจุดประสงค์ของกฎหมายแพ่งกับกฎหมายอาญากฎหมายเขามีวัตถุประสงค์ต่างกันถ้าเป็นกฎหมายแพ่งเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์เพื่ออยากให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายได้รับการชดเชยจนกลับคืนมาเป็นดังเดิมเรามีสิทธิ์ได้ของชิ้นนั้นก็เอาของชิ้นนั้นมาให้เราเขามาชนรถเรารถเราบุบเรามีสิทธิ์ที่จะทำให้รถเราหายบุบแล้วก็เรียกค่าเสียหายจากการรถบุบได้นี่คือเป็นจุดประสงค์ของกฎหมายแพ่งก็คืออยากให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายได้รับการเยียวยาจนกลับมาดีดังเดิมกฎหมายแพ่งนะครับอันนี้ส่วนกฎหมายอาญาวัตถุประสงค์จะต่างกันกฎหมายอาญาไม่ได้จะเยียวยาใครนะแต่กฎหมายอาญาอยากลงโทษผู้ที่กระทำความผิดคืออย่างสมมุติคนเนี้ยมาก่อคดีฆาตกรรมมาลักทรัพย์มาข่มขืนคนในประเทศของเราเนี่ยรัฐก็รู้สึกว่าเขาเดือดร้อนเพราะการกระทำของคนคนนี้ก็เลยอยากให้คนคนเนี้ยได้รับโทษนะครับก็เลยเป็นกฎหมายอาญาขึ้นมาจะเห็นว่าวัตถุประสงค์มันไม่เหมือนกันเลยนะครับถ้าเป็นกฎหมายแพ่งอยากจะเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายถ้าเป็นอาญาอยากให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษผลของกฎหมายทั้งสองอันเนี้ยมันก็เลยออกมาต่างกันแบบที่เราเห็นนะครับถ้าจะให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับคือเนี่ยเรียกค่าเสียหายกับปรับมุมมองของผู้ที่เป็นคนกระทำความผิดในคดีก็จะเหมือนกันคือจะเสียเงินแต่เงินเนี่ยไปคนละที่กันนะครับเรียกค่าเสียหายเนี่ยเงินไปหาคนเรียกร้องส่วนปรับเงินเข้ารัฐนะครับอันเนี้ยบอกวัตถุประสงค์ของกฎหมายแพ่งกับอาญาได้ชัดเจนมากเลยคือกฎหมายแพ่งเขามีไว้เพื่อชดเชยเยียวยาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นค่าเสียหายมันก็ต้องไปหาคนที่เรียกร้องค่าเสียหายแต่กฎหมายอาญาเขามีวัตถุประสงค์เพื่อลงโทษคนที่กระทำความผิดเพราะฉะนั้นค่าปรับมันก็เลยไปที่รัฐนะครับไม่ได้ไปที่คนที่เรียกร้องเลยทีนี้มันก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างนะครับที่มันอาจจะเป็นทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาพร้อมกันในเหตุการณ์เดียวกันได้ยกตัวอย่างเช่นบุกรุกสมมตินายกอไก่มีบ้านอยู่นะครับอันนี้บ้านของนายกอไก่เนาะ แล้วก็นายขอไข่เข้าไปบุกรุกบ้านของนายกอไก่แบบเนี้ยนายกอไก่จะฟ้องได้ทั้งคดีแพ่งแล้วก็คดีอาญาคดีแพ่งคือการชดเชยเยียวยานายกอไก่ก็จะฟ้องนายขอไข่ที่แบบมาทำความเสียหายในการบุกรุกบ้านสมมุติว่าในการบุกรุกบ้านนายขอไข่ทำลายกุญแจถีบประตูเข้าไปแบบหนังแอคชั่นนะครับอยากมีความเท่ปึ้งเข้าไปเลยอันเนี้ยประตูพังกุญแจพังกลอนพังนายกอไก่ก็จะมาเรียกค่าเสียหายค่าประตูค่ากลอนจากนายขอไข่ได้นะครับแพ่งเพื่อการชดเชยเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายก็คือจะเป็นเรียกค่าเสียหายนะครับกรณีนี้ส่วนอาญาเนี่ยนายขอไข่มาบุกแบบเนี้ยมันเกิดความไม่สงบในรัฐนะครับก็จะลงโทษนายขอไข่นะครับความผิดอาญาก็จะฟ้องให้นายขอไข่ได้รับโทษอาจจะเป็นจำคุก อาจจะเป็นปรับ ก็ แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นถ้านายกอไก่อยากได้ค่าเสียหายจากนายขอไข่นายกอไก่ต้องฟ้องคดีแพ่งแต่ถ้านายกอไก่ต้องการให้นายขอไข่ได้รับโทษนายกอไก่ต้องฟ้องคดีอาญาถ้านายกอไก่ต้องการทั้งได้รับค่าเสียหายแล้วก็ให้นายขอไข่ได้รับโทษเลยก็ต้องฟ้องทั้งสองคดีควบคู่กันไปนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นทั้งแพ่งทั้งอาญาก็คือลักทรัพย์ขอไข่ขโมยของกอไก่แพ่งกอไก่จะฟ้องขอไข่เพื่อให้ขอไข่อ่ะคืนของที่ขโมยไปกลับมาหรือถ้าของนั้นอ่ะไม่อยู่แล้วไปไหนไม่รู้แล้วก็ให้ขอไข่อ่ะใช้เงินค่าของที่ขโมยไปนั้นอ่ะให้กับกอไก่แทนนะครับแพ่งก็คือขอของคืนไม่ก็เรียกค่าเสียหายส่วนอาญาเหมือนเดิมนะครับก็คือให้ขอไข่โดนลงโทษย้ำอีกครั้งนะครับกอไก่ฟ้องคดีแพ่งเพื่อให้ได้รับการเยียวยากอไก่ฟ้องคดีอาญาเพื่อให้ขอไข่โดนลงโทษอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ต่างกันของคดีแพ่งกับคดีอาญานะครับทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งจากเหตุการณ์จริงนะครับเป็นคลิปที่แล้วที่ผมนำไปเรื่องตากใบที่เกิดขึ้นที่รอยต่อระหว่างนราธิวาสกับปัตตานีนะครับก็คือเรื่องตากใบมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารขนย้ายผู้ชุมนุมแล้วก็ผู้ชุมนุมเขาเสียชีวิตระหว่างขนย้ายไป78คนอันนี้ทางญาติผู้ชุมนุมก็ฟ้องได้ทั้งสองแบบคือฟ้องแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายจากการที่ญาติเขาเสียชีวิตหรือฟ้องอาญาเพื่อให้ตำรวจกับทหารที่ขนย้ายโดยแบบทรมานเนี่ยได้รับการลงโทษนะครับมันก็เลยจะเป็นทั้งคดีแพ่งแล้วก็คดีอาญาเหมือนกันสำหรับกรณีที่ตากใบซึ่งถ้าดูคลิปที่แล้วไปผมก็อธิบายไปแล้วว่าคดีแพ่งอ่ะจบไปแล้วเพราะว่าญาติได้รับการชดเชยแล้วส่วนคดีอาญายังดำเนินอยู่แต่ต้องลุ้นว่าจะทันอายุความหรือเปล่าทีนี้เราก็แยกกันออกแล้วนะว่าคดีแพ่งกับคดีอาญาเรามีวิธีการดูยังไงที่จะบอกได้ว่าอันนี้เป็นเรื่องทางแพ่งอันนี้เป็นเรื่องทางอาญาเดี๋ยวส่วนต่อไปเราจะมาดูกันว่าแล้วเรื่องทางแพ่งกับเรื่องทางอาญามีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างเริ่มที่ข้อแตกต่างข้อแรกก่อนคือเส้นทางการดำเนินคดีที่ต่างกันถ้าเป็นคดีแพ่งอย่างที่บอกไปนะครับจุดประสงค์ของคดีแพ่งคือให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายได้รับการชดเชยเยียวยาจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องระหว่างคนน่ะมันไม่ได้มีรัฐไม่ได้มีแผ่นดินเข้าไปเกี่ยวข้องเลยเพราะฉะนั้นคดีแพ่งถ้าเราจะดำเนินคดีเราต้องฟ้องคดีด้วยตัวเองก็คือหาทนายแล้วก็ไปที่ศาลนะครับแล้วก็ฟ้องคดีด้วยตัวเองเส้นทางของคดีแพ่งก็คือจะเป็นทนายแล้วก็ ไปที่ศาลเลย เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ว่าแบบเอ้ยโดนคนยืมตังค์แล้วเขาไม่ยอมคืนว่ะเราไปแจ้งตำรวจดีกว่า แล้วตำรวจก็จะบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้ตำรวจไม่ทำนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องทางแพ่ง ก็คือจะเป็นเส้นทางนี้แหละว่าคดีแพ่งมันจะไม่มีตำรวจไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเราต้องช่วยเหลือตัวเองคือต้องหาทนายเองแล้วก็ไปฟ้องคดีที่ศาลเองอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางการดำเนินคดีของคดีแพ่งส่วนคดีอาญาจะมี2เส้นทางเส้นทางแรกเหมือนคดีแพ่งนะครับก็คือเป็นทนายแล้วก็ไปศาลเลย ก็เหมือนเดิมครับเราก็ฟ้องคดีอาญาเองได้โดยการไปหาทนายมาคนหนึ่งแล้วก็จ้างทนายแล้วก็ให้ทนายไปฟ้องคดีให้เราที่ศาลเหมือนคดีแพ่งเลยนะครับเส้นทางที่1แต่คดีอาญาเนี่ยพอมันเป็นเรื่องของรัฐเลยมีเส้นทางที่2เกิดขึ้นด้วยคือเราไปแจ้งความกับตำรวจก่อนตำรวจก็จะรวบรวมข้อเท็จจริงรวบรวมหลักฐานภาพแบบตำรวจเท่ๆครับที่แบบต้องไปสืบนู่นสืบนี่ไปรวบรวมหลักฐานอันนั้นคือหน้าที่ของตำรวจก็คือรวบรวมพยานหลักฐานดูว่าคดีเนี้ยมันมีความจริงเป็นยังไงนะครับพอตำรวจรวบรวมหลักฐานเสร็จคดีก็จะส่งต่อไปที่อัยการอัยการหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินอาชีพนี้แต่ไม่แน่ใจว่าอัยการทำหน้าที่อะไรนะครับอัยการเหมือนทนายเลยนะก็คือเป็นคนที่ว่าความในศาลแหละเขาก็เลยมีสมญานามว่าเป็นทนายของแผ่นดินนะครับคืออัยการจะว่าความแต่ว่าจะว่าความเพื่อรัฐเพื่อแผ่นดินไม่ได้จะว่าความเพื่อใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอัยการก็เลยจะมีบทบาทในคดีอาญาเส้นทางที่2ที่ส่งต่อมาจากตำรวจนะครับอัยการถ้าเขาเห็นว่าคดีเนี่ยมันควรฟ้องเขาก็จะฟ้องไปที่ศาล ก็จะเป็นเส้นทางที่2คือเขาจะมองว่าแบบคดีอาญาผู้เสียหายไม่ใช่ผู้ที่เสียหายเท่านั้นนะแต่ว่ารัฐก็เสียหายด้วยเพราะมันทำให้เกิดความไม่สงบในรัฐนะครับคดีอาญาลองนึกภาพดูสมมติในสังคมมีแต่คนขโมยของกันมีแต่คนฆ่ากันมีแต่คนตบกันทำร้ายกันสังคมนั้นก็ไม่น่าอยู่ถูกไหมครับเพราะว่ามันไม่สงบเขาก็เลยเห็นว่ารัฐเป็นผู้เสียหายจากคดีอาญาด้วยก็เลยมีเส้นทางที่2โผล่ขึ้นมาเส้นทางที่2ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยตัวผู้เสียหายไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยก็ทำเส้นทางที่2ได้แล้วนะครับก็คือไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจก็รวบรวมหลักฐานให้เองอัยการก็มาเป็นทนายให้ฟรีๆเลยก็ไม่เสียเงินอะไรเลยนะครับข้อดีของเส้นทางที่2ก็เลยคือไม่เสียค่าใช้จ่ายก็อาจจะเสียบ้างเช่นค่าเดินทางอะไรเงี้ยครับก็ตามเรื่องตามราวแต่ว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีเนี่ยไม่มีเลยไม่ต้องจ้างทนายนะครับก็เป็นเส้นทางที่2ได้อย่างนี้ถามว่าเอ้าแล้วทำไมทุกคนไม่ใช้เส้นทางที่2หมดเลยล่ะทำไมบางคนถึงไปเลือกใช้เส้นทางที่1คำตอบก็คือเส้นทางที่1เนี่ยแม้ว่าจะมีข้อเสียตรงที่ต้องเสียเงินจ้างทนายเองแต่ข้อดีของเส้นทางที่1ก็คือจะเร็วกว่านะครับเพราะว่าเส้นทางที่2เนี่ยกว่าตำรวจจะรวบรวมหลักฐานกว่าอัยการจะพิจารณาสั่งฟ้องอ่ะบางคดีมันก็ใช้เวลานานนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นเส้นทางที่1อ่ะทนายเขาเป็นคนที่เราไปจ้างมาใช่ไหมแล้วก็ควบคุมเขาได้มากกว่าว่าแบบอยากให้เขาต่อสู้คดีไปในแนวทางไหนอยากให้เขาแบบเอ้ยเอาหลักฐานชิ้นนี้เข้าไปสู้เพิ่มอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นตำรวจกับอัยการบางทีเรา อาจจะทำได้แค่แนะนำนะครับเขาอาจจะไม่ได้เชื่อเราไม่ได้เอาหลักฐานที่เราอยากให้เอาเข้าคดีไปใช้ก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์ทำอะไรนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของคดีเนาะแล้วเขาก็มองว่าคดีเนี่ยเขาทำเพื่อรัฐเป็นหลักนะครับ เราเป็นผู้เสียหายเฉยๆ คดีอาญามันก็เลยมี 2 เส้นทางนะครับ ก็ลองเลือกดูว่าอยากได้แบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างแบบเสียเงินแต่เร็วกับแบบไม่เสียเงินแต่นานหน่อย แต่มันจะมีคดีอาญาบางประเภทที่เราไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับเขาเรียกว่าคดีอาญาประเภทรัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหาย คือเป็นคดีที่ไม่ได้มีผู้เสียหายเป็นคนน่ะ คือมีแค่รัฐที่เสียหายจากการกระทำแบบนั้น ยกตัวอย่างเช่นพวกกฎหมายจราจรเวลาเราจอดรถในที่ห้ามจอด เราไปขับทับเส้นทึบอะไรเงี้ย มันไม่มีคนเสียหายจากการที่เราไปทำอะไรแบบนั้นนะครับ คนที่เสียหายจากเวลาเราไปฝ่าฝืนกฎจราจรอ่ะคือรัฐคือแผ่นดินเท่านั้น เขาเลยเรียกว่าเป็นคดีที่รัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหาย คดีในหมวดเนี่ยจะใช้เส้นทางที่ 2 ได้เส้นทางเดียวเท่านั้นนะครับ จะใช้เส้นทางที่ 1 ไม่ได้นะ ให้เป็นหน้าที่ทนายเขาจำไปแล้วกันว่าความผิดแบบไหนบ้างที่รัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหายนะครับ พวกเราก็ไม่ต้องจำก็ได้นะครับ ข้อแตกต่างข้อต่อมาของคดีแพ่งกับคดีอาญาเราเรียกว่ามาตรฐานการพิสูจน์ หรือเรียกเป็นภาษาคนว่าระดับที่ต้องไปถึงเพื่อชนะคดี เริ่มที่คดีแพ่งมาตรฐานการพิสูจน์คดีแพ่งเนี่ยเป็นแบบง่ายๆนะครับเขามีชื่อเรียกหรูๆว่า balance of probabilities แต่จริงๆมันก็คือใครมากกว่าก็ชนะไปนะครับ ฝั่งโจทก์ได้ 51 คะแนน ฝั่งจำเลยได้ 40 คะแนน ฝั่งโจทก์ก็ชนะคดีนะครับ ฝั่งโจทก์ได้ 43 จำเลยได้ 50 จำเลยก็ชนะเนี่ยคือมันดูง่ายๆครับว่าฝั่งไหนที่ได้คะแนนเยอะกว่าก็ชนะคดีไปนะครับสำหรับคดีแพ่ง แต่คดีอาญา เนื่องจากว่าคดีอาญานะครับถ้าจำผลได้ผลเนี่ยค่อนข้างโหดร้ายกว่าคดีแพ่งนะครับก็คือมันจะกระทบกับสิทธิเสรีภาพของคนคือจำคุกใช่ไหมแล้วก็จะกระทบกับชีวิตของคนได้เลยถ้าเป็นประหารชีวิต เพราะฉะนั้นคดีอาญาเนี่ยการจะลงโทษใครสักคนอ่ะเขาเลยต้องการมาตรฐานการพิสูจน์ที่เข้มข้นกว่าคดีแพ่งนะครับคือถ้าสมมติคะแนนเต็ม100คุณมาได้แบบ 51 50 อะไรเหมือนคดีแพ่งแล้วจะชนะคดีเนี่ยมันไม่ได้นะครับ คดีอาญาเราต้องได้แบบ 80 หรือไม่ก็ 90 เลยถึงจะชนะคดี ได้แค่ 70 ก็ยังไม่ชนะคดีนะครับ เราเรียกมาตรฐานการพิสูจน์คดีอาญาว่า beyond reasonable doubt ภาษาไทยเรียกว่าพิสูจน์จนสิ้นสงสัย มันต้องแบบไม่มีอะไรสงสัยแล้วว่าคนเนี้ยทำผิดจริงๆ สมควรได้รับโทษอาญาจริงๆนะครับถึงจะชนะคดีอาญาได้ ถ้าจำคดีฝรั่งเตะหมอที่ภูเก็ตได้นะครับ คดีนั้นอ่ะศาลบอกว่าหลักฐานมันยังไม่ชัดเจนว่าฝรั่งอ่ะเตะหมอจริงหรือเปล่า ก็เลยยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยก็คือฝรั่งที่เตะหมอ ฝรั่งคนนั้นก็เลยไม่โดนลงโทษในคดีอาญานะครับ เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงระดับที่ต้องไปถึงเพื่อชนะคดีอาญาที่มันจะสูงกว่าคดีแพ่งนะครับ คือคดีนั้นหมออาจจะพิสูจน์ได้ถึงระดับ 60-70 แล้วแหละ แต่พอไม่ถึง 80-90 อ่ะ ก็เลยยังลงโทษฝรั่งไม่ได้ ความแตกต่างข้อต่อมาคือค่าธรรมเนียมศาล ค่าธรรมเนียมศาลนะครับ เริ่มที่อาญาก่อน อาญาอย่างที่บอกไปคือเขามองว่ามันเป็นคดีที่มีผลต่อความสงบของรัฐ มันเป็นเรื่องที่แบบรัฐต้องจัดการอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคดีอาญาเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลนะครับฟรี ส่วนคดีแพ่งเป็นเรื่องระหว่างแบบพวกคุณกันเองอ่ะ แต่พวกคุณอ่ะมา ใช้บริการศาลให้ระงับข้อพิพาทมันก็เลยไม่ฟรีนะครับค่าธรรมเนียมศาลหมายถึงค่าที่เราต้องจ่ายให้ศาลเวลาเราไปฟ้องคดีนะครับซึ่งคดีแพ่งอ่ะมันก็จะคำนวณจากแบบถ้าโดยหลักนะก็จะดูว่าเงินที่ฟ้องกันในคดีนั้นเท่าไหร่ยิ่งเงินที่ฟ้องกันในคดีนั้นเยอะค่าธรรมเนียมศาลคดีแพ่งก็จะเยอะสมมุติผมไปฟ้องให้ลูกหนี้ใช้เงิน2ล้านกับไปฟ้องให้ลูกหนี้ใช้เงิน20ล้านอย่างเงี้ยไอ้คดี20ล้านอ่ะผมก็จะเสียค่าธรรมเนียมศาลแพงกว่าแต่เอาจริงๆถ้าเป็นคดีระดับใหญ่ๆค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยไม่ได้ matter ขนาดนั้นนะครับค่าทนายจะแพงกว่าเยอะถ้าจ้างพวก law firm นะครับส่วนคดีอาญาก็ฟ้องฟรี e-sport ฟ้องได้เลยนะครับไม่เสียเงินเรื่องต่อไปที่แตกต่างกันนะครับคือการถอนฟ้องก็กลับไปสู่หลักเดิมนะครับคดีแพ่งอ่ะมันเป็นเรื่องพิพาทระหว่างคนธรรมดาด้วยกันรัฐไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรขนาดนั้นคดีแพ่งอ่ะก็เลยถอนฟ้องง่ายมากอยากถอนเมื่อไหร่ก็ถอนได้เลยนะครับสมมุติพรุ่งเนี้ยจะฟังคำพิพากษาแล้ววันเนี้ยทั้งสองคนแบบเรามาดีกันเถอะเราไม่ได้อยากจะทะเลาะกันแล้วอย่าให้ไม่ต้องให้ศาลพิพากษาหรอกถึงแม้ว่าพรุ่งนี้ศาลจะพิพากษาอยู่แล้วถอนฟ้องดีกว่าได้นะครับหรือแม้กระทั่งสมมุติว่าเราอุทธรณ์ฎีกาไปที่ศาลสูงแล้วคือศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้วใช่ไหมไปที่ศาลอุทธรณ์ก็เปลี่ยนใจไม่อยากทะเลาะกันแล้วดีกันแล้วถอนฟ้องดีกว่าก็ได้เหมือนกันนะครับคือคดีแพ่งอ่ะศาลอยากให้ถอนฟ้อง <laughs> ถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับถ้าทำตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะครับใช้คำว่าถอนฟ้องง่ายแล้วกันส่วนคดีอาญาจะถอนฟ้องง่ายถ้าเป็นคดีอาญาแบบยอมความได้แต่จะถอนฟ้องยากถ้าเป็นคดีอาญาแบบยอมความไม่ได้นะครับถามว่าคดีไหนยอมความได้คดีไหนยอมความไม่ได้โอ้อันนี้เรื่องยาวเลยนะครับมันจะมีกฎหมายกำหนดไว้นะครับซึ่งบรรดานักกฎหมายเขาก็จะจำได้นะครับว่าอันไหนยอมความได้ยอมความไม่ได้ไม่ได้จำได้ 100% หรอกแต่ว่าอันที่บ่อยๆอ่ะจะจำได้อย่างเช่นถ้ายักยอกทรัพย์เนี่ยยอมความได้แต่ถ้าลักทรัพย์ยอมความไม่ได้มันจะมีอะไรเงี้ยครับก็คือถ้าเป็นยอมความได้ก็จะคล้ายๆคดีแพ่งนะครับก็อิสระในการถอนฟ้องก็จะเยอะมากแล้วที่บอกไปนะครับที่มันมี2สายนะคดีอาญามีสายฟ้องเองกับสายผ่านตำรวจผ่านอัยการถ้าเป็นคดีอาญายอมความได้เนี่ยแล้วเราถอนสายหนึ่งอ่ะอีกสายหนึ่งมันบึ้มตามเลยนะครับก็คือมันจะถอนฟ้องค่อนข้างง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นคดีอาญาที่ยอมความไม่ได้อันเนี้ยยากแล้วนะครับการถอนฟ้องจะทำได้ไม่ง่ายมากแต่ว่าขอไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาว3ชั่วโมงนะครับหัวข้อต่อไปที่แตกต่างกันเราหัวข้อรองสุดท้ายแล้วคือการโดนฟ้องกลับเฮ้ยเราโดนฟ้องกลับได้ด้วยว่ะเวลาเราไปฟ้องคนอื่นแน่นอนนะครับการฟ้องคดีอ่ะมันทำให้ผู้ถูกฟ้องอ่ะต้องมีภาระที่จะมาศาลมาสู้คดีแล้วก็บางทีก็เสียชื่อเสียงกับสังคมด้วยนะครับการฟ้องแบบฟ้องชุยๆฟ้องมั่วๆให้เขาได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็เลยโดนฟ้องกลับได้แต่การฟ้องกลับของแพ่งกับอาญาจะต่างกันนิดนึงคดีแพ่งมันเดือดร้อนน้อยกว่านะครับถ้าโดนฟ้องคดีแพ่งอย่างมากก็เสียเงินโดนเรียกทรัพย์สินกลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเราไปฟ้องคดีแพ่งใครมั่วๆแล้วโดนฟ้องกลับอ่ะมันก็จะเบากว่าส่วนคดีอาญาก็จะแรงกว่านะครับมันจะมีความผิดฟ้องเท็จนะครับคือถ้าไปฟ้องคดีอาญาเท็จแล้วโดนฟ้องกลับเนี่ยคดีที่โดนฟ้องกลับมามันก็จะเป็นคดีอาญาด้วยนะครับเราก็อาจจะเสี่ยงติดคุกหรือว่าโดนปรับได้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าย้อนมาที่หัวข้อค่าธรรมเนียมศาลบางคนแบบเฮ้ยคดีอาญามันฟรีว่ะงี้เราฟ้องคดีอาญากันดีกว่าเพราะว่าเราฟ้องมั่วๆไปแล้วก็ไม่เสียเงินให้มันมาสู้คดีเล่นๆไปแต่การฟ้องคดีอาญาจะมีผลกระทบอันนี้นะครับก็คือเวลาฟ้องไปเล่นๆคดีอาญาขำๆเนี่ยแล้ว ศาลตัดสินว่าเขาไม่ผิดแล้วเขามาฟ้องเรากลับเพราะว่าเราไปฟ้องมั่วใส่เขาเนี่ยผลกระทบจากการฟ้องกลับมันจะแรงกว่านะครับคดีแพ่งก็จะเบากว่าความแตกต่างข้อสุดท้ายนะครับคือการบังคับคดีการบังคับคดีเนี่ยคือกระบวนการหลังจากที่ได้คำพิพากษาออกมาแล้วนะครับแล้วก็ทำสิ่งที่ต้องทำหลังจากนั้นเพื่อให้เป็นไปตามคำพิพากษาคดีอาญาก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าทางรัฐก็จะบังคับคดีให้เลยอย่างเช่นถ้าเป็นคำพิพากษาจำคุกทางรัฐก็จะเอาคนเนี้ยไปขังคุกให้ถ้าเป็นค่าปรับก็จะมาปรับให้นะครับแต่ถ้าเป็นคดีแพ่งนะครับสมมุติเราได้คำพิพากษามาแล้วในคำพิพากษาบอกว่าให้ลูกหนี้ใช้เงินให้เรา2ล้านบาทอยู่ดีๆอ่ะเจ้าหน้าที่รัฐเขาจะไม่ไปยึดของลูกหนี้ไปยึดเงินในบัญชีลูกหนี้มาให้เรานะครับเราต้องตั้งเรื่องบังคับคดีขึ้นมาเองอันนี้ก็เลยเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับคดีแพ่งนะครับเพราะว่าคดีแพ่งเนี่ยเราต้องบังคับคดีเองใช่ไหมผมก็เลยแนะนำว่าก่อนฟ้องคดีเราควรจะไปดูทรัพย์สินของลูกหนี้ก่อนว่าลูกหนี้มีทรัพย์สินให้เรายึดหรือเปล่าไม่งั้นบางทีสมมุติเรามั่นใจว่าเฮ้ยคดีเนี่ยเขาเป็นหนี้เราอยู่5ล้านเราหลักฐานแน่นมากเราชนะคดีแน่ๆสุดท้ายเราก็ชนะคดีจริงๆได้คำพิพากษามาแผ่นหนึ่งแต่ลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินอะไรเหลือให้เรายึดเลยเราก็ได้มาแค่กระดาษแผ่นเดียวนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยแบบนี้มันก็จะไม่คุ้มนะเพราะว่าเสียเวลาแทบตายจ้างทนายแทบตายแต่สุดท้ายได้กระดาษมาแผ่นหนึ่งทำอะไรไม่ได้นะครับก่อนฟ้องคดีแพ่งทางที่ดีนะครับตรวจสอบทรัพย์สินของลูกหนี้ก่อนว่าทรัพย์สินลูกหนี้เนี่ยมีพอให้เรายึดมาใช้หนี้เราได้หรือเปล่านะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคดีแพ่งคดีอาญาว่าต่างกันยังไงนะครับถ้าถามทนายว่าทนายชอบทำคดีแพ่งหรือคดีอาญามากกว่าอันเนี้ยก็แล้วแต่คนนะอย่างคดีแพ่งอ่ะข้อเสียคือมันต้องดูเอกสารเยอะมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองซะส่วนมากนะครับแล้วก็เป็นเรื่องสิทธิหน้าที่อย่างเช่นการซื้อขายมันถูกต้องไหมมีการส่งมอบของหรือยังส่งมอบของที่ชำรุดบกพร่องหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันจะต้องดูเอกสารค่อนข้างเยอะนะครับแต่คดีอาญาความยากคือมันไม่ค่อยมีเอกสาร ทั่วๆไปนะอย่างเช่นคดีฆาตกรรมคดีข่มขืนอะไรเงี้ยมันไม่มีเอกสารนะครับก็ต้องใช้พยานหลักฐานอย่างอื่นอย่างเช่นกล้องวงจรปิดแล้วก็ต้องใช้การถามพยานเยอะนะครับอย่างผมเป็นสายคดีแพ่งผมจะถามพยานคดีอาญาไม่ค่อยเก่งเท่ากับทนายที่เขาเติบโตมาจากการถามความคดีอาญาเยอะๆนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องเอาเอกสารมาชนกันมาดูว่าแบบสัญญามันเป็นไงมาไงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสายที่ผมเคยทำอยู่ตอนที่เป็นทนายนะครับก็แล้วแต่ทนายนะว่าทนายบางคนอาจจะชอบคดีอาญาบางคนอาจจะชอบคดีแพ่งผู้พิพากษาก็เหมือนกันนะครับผู้พิพากษาบางท่านก็จะชอบคดีแพ่งเพราะว่ามันไม่ต้องไปเกี่ยวกับเอาใครเข้าคุกมันจะความกดดันน้อยกว่าแต่ว่าคดีแพ่งผู้พิพากษาก็จะต้องอ่านเอกสารเยอะกว่าคดีอาญาผู้พิพากษาบางคนก็เลยจะชอบคดีอาญามากกว่านะครับเพราะว่าอ่านเอกสารน้อยกว่าใช้การจับสังเกตพยานจับสังเกตคนเอาว่าคนไหนน่าจะพูดจริงคนไหนน่าจะโกหกแต่ถ้าเป็นผู้พิพากษาที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับบางทีก็จะเลือกไม่ได้นะครับต้องทำทางคดีแพ่งแล้วก็คดีอาญาเลยเพราะว่าต่างจังหวัดศาลเขาจะรวมกันอยู่เป็นศาลเดียวนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าคดีแพ่งกับคดีอาญาเนี่ยมันเหมือนกันแล้วก็ต่างกันยังไงแล้วเวลาดูข่าวในอนาคตฟังคลิปผมในอนาคตจะได้รู้ว่าเวลาเราพูดว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องทางแพ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องทางอาญาคดีนี้เรื่องทางแพ่งจบแล้วคดีนี้เรื่องทางอาญายังไม่จบจะได้เห็นภาพนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคดีนั้นขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะครับอยากได้คอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะทยอยทำให้นะครับปีนี้จะกลับมาทำ YouTube แบบจริงจังมากๆเลยจะปล่อยคลิปอย่างสม่ำเสมอนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ